ข่าวต่อไปค่ะยังคงเป็นเรื่องราวนะคะวุ่นวายวุ่นวายที่เกิดขึ้นใน Instagram อีกแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะ แรงพลอยปรี๊ดแตกหลังมีคนพยายามแฮ็ก Instagram นะคะ ล่าสุดนะคะก็นี่เลยเขาบอกว่าสมเป็นตัวแม่แห่งวงการของการเหวี่ยง คือถ้าใครมาทำอะไรไม่มีมารยาทไม่ดีเนี่ย สาวพลอยก็จะปะฉะดะอยู่แล้วนะคะ ล่าสุดค่ะมันมีแบบว่าเรื่องราวของการแฮ็กเกิดขึ้นนะคะ มีคนเนี่ยพยายามที่จะ แฮ็กนะคะโปรแกรม Instagram ของสาวพลอย เฌอมาลย์นะคะ พอเธอรู้เรื่องราวขึ้นมาเนี่ย เธอก็ได้โพสต์ข้อความเจ็บๆลงใน Instagram เลยนะคะ ในคำที่บอกว่ามีคนพยายามแฮ็ก IG พลอยก็คือ Instagram มีเมลส่งมาคิดว่าไม่รู้หรอ ไอ้จุดจุดจุดขีดเส้นตายเลิกทำเดี๋ยวนี้ บ้านจุดจุดจุดขาด followers หรอ นี่ ก็ไปต่อคำกันเองนะคะ ว่าไอ้จุดจุดจุดอันแรกกับไอ้จุดจุดจุดอันหลังเนี่ย เขียนว่าอะไร แต่ว่าถึงจะไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไร แต่ก็แรงอยู่ดีนะคะ แต่ก็เข้าใจไง คือถ้าเราลองโดนอย่างนี้บ้างเราก็โกรธ แล้วคือแบบเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นแค่แบบคนธรรมดา มี follower อยู่แบบ3 4 500 คนอย่างเงี้ยมันก็เข้าใจได้ แต่นี่เขาเป็นบุคคลสาธารณะแล้วแบบโห follower เขามีแบบ เป็นหมื่นอะแฟนคลับก็มี คือมันส่งผลกระทบถึงความรู้สึกของแบบแฟนคลับด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนถูกแย่งพื้นที่ส่วนตัว คือเหมือนตรงนี้เขาเองเขาจะลงรูปอะไรเขาก็ลงด้วยความอิสระมันเป็นสังคมของเขามีความสุขของเขาแล้วคุณมาบล็อกเขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็เซ็งอะโอเค มันอาจจะไม่ได้ยากสำหรับการที่จะพยายามมาตาม follower ใหม่เพราะเป็นดาราอยู่แล้ว แค่เปิดใหม่แป๊บเดียวคนก็มากันให้หึ่มแต่มันเรื่องอะไรถูกปะก็แรงตามสไตล์สาวพลอยนะคะ แรงแบบไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เฉพาะคนที่ทำเท่านั้นแหละก็เดือดร้อนเป็นคนเดียวนะคะ ก็อันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ ใครที่เป็นแบบว่าแฟนคลับของสาวพลอยก็คงจะสะใจกันไปนะคะ เพราะว่า เขาก็เป็นแนวนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลนะคะจากที่นี่ .com แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะที่ tv.truelife.com ค่ะ